โมฆะคน โมฆะมนุษย์ อย่างสิ้นเชิง กร้าวร้าวเห่าหอนจนห่างไกลความดี คือโมฆะมนุษย์ ยิ่งก้าวก็ยิ่งกร้าว ยิ่งกร้าวก็ยิ่งห้าว ยิ่งห้าวก็ยิ่งร้าว กร้าวร้าว เห่าหอน จนห่างไกล ความรู้ความดีความจริงและความถูกต้อง พรรคและพวกสันดานเยี่ยงนี้ ถือได้ว่าเป็น โมฆะมนุษย์ ซึ่งสามารถให้ความหมายได้ว่า คือมนุษย์ชั้นต่ำกว่ามนุษย์ คือคนชั้นต่ำกว่าคน คือคนที่ประพฤติตนถ่อยสถุน คือมนุษย์ที่ประพฤติตนต่ำทราม ทั้งความคิดการกระทำและคำพูด โมฆะมนุษย์ จึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพิษเพศภัย จึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ คือสิ่งสกปรกขยะแผ่นดิน ที่สมควรต้องกำจัดให้ซากของมันสิ้น เพื่ออนาคตเด็กและเยาวชนไทย เพื่อครอบครัวอบอุ่นใจ เพื่อสังคมปลอดพิษภัย เพื่อราชอาณาจักรไทยสุขร่มเย็น โมฆะมนุษย์ บ่อนทำลายประเทศชาติจนมืดมัว เสพกรรมชั่วมั่วความเท็จเป็นอาหาร ผลิตกรรมกระทำเลวเป็นสันดาน อันธพาลทรพีเป็นอาจิน แผ่นดินไทยทรงศักดิ์สิทธิ์อย่าคิดเปรต แยกแผ่นดินแบ่งประเทศเป็นเศษสิน ปลุกระดมบ่อนทำลายหมายพังพิน ใจทมิฬหินชาติประหลาดคน เป็นโมฆะขยะร้ายท้าทายรัฐ ทั้งศีลธรรมต่ำกว่าสัตว์ชัดช่อฉน เป็นมนุษย์สุดเสื่อมทรามเสือกซุกซน คิดจะปล้นบ่อนทำลายขายชาติกิน ขายตัวขายชาติ บ่อนทำลายความมั่นคง ดึงฟ้าต่ำจาบจ้วงล่วงละเมิดจ้องล้มสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทำหินแตกมุ่งทำลายความสงบสร้างความเห็นต่างสร้างความแตกแยกในหมู่พี่น้องประชาชนชาวไทย แยกแผ่นดิน ตัดหั่นบั่นแบ่งแยก โดยปลุกระดมสร้างข้อมูลเท็จบิดเบือนเพื่อมุ่งทำลายความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของราชอาณาจักรไทย อันหนึ่งแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่เคยคิดผลาญทำลายป่า แต่เหตุไฉนคนจันไรเหล่านี้ จึงต้องการบดขยี้บีทามาตุภูมิ ไอ้พรรคไอ้พวกที่คิดพูดทำระยำสารเลวได้ขนาดนี้ มันคือ โมฆะคน โมฆะมนุษย์ อย่างสิ้นเชิง